ลำสยามฝนตกนี่แล้วพี่น้องเนาะ รอพี่น้องรอ
สอยล่ะพี่น้องฟังสอย
บ่ฮัดได้หอดหมองสอยอยู่ให้เขาล่ำซะเกินเนี่ย
โอ้ขออภัยได้ยินเสียงแค้นมาได้ตัว
โอละนอ เอาล่ะฮะนี่จังว่าบุญในบุญบุญน้อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกาบุญพลาสมภารละขั้นโศกหลายสายงานผมได้มารับงานของคุณพ่อเจ้าภาพและคุณแม่เจ้าภาพคือกุหลาบบัวบานสาธุเด้อผมได้มาหาลำงานให้หลานใด จากเคิงให้หลานใด จากเคิงแน่เด้อ ทา
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย
นั่น
ว่าเบิ่งกันนะ
สิเว้าเลี้ยงแม่ค้าขายหมากทุเรียนอยู่ตลาดนัดย่ามมื้อเช้า
ว่าใช่ไหน
ทางปากเพิ่นกะเว้าบอกเป่าโฆษณา
เออ
ทุเรียนจ้าทุเรียนจ๋าว่าซั่น
เออ
ทางใต้เพิ่นก็เปิดอาซาบ่ปิดบ่บัง
เออ
จักว่าหยังต่อหยังบ่ปิดบ่ฮี
เออ
จักมันหมากทุเรียนตีหือมันของแม่ค้า
เออ
หมอหนึ่งยางผ่านมากก็ได้เหลียวไป
มาจากไหนครับ
ใต้ว่างขา
เออ
อ๋อแตกดีนะป้า
โอ้
เออ
แม่ค้าก็เลยว่าโอ้มันแก่จัดจ้าเชิญเลยนะจ้าอุดหนุนกันหน่อยนะจ้า ท่านมีกับว่าสอย
โอละนอ นอ แม่บักแคเลียน้องเอ้ย เอาล่ะฮะนี่ฟังเด้อเจ้าคุณพอสัทธาเมื่อนี้เพ่นเวลาลำงานสมโพธขออภัยโทษนะป้านำบ่านำคุณลุงคนตาไปคนเฒ่าคนแก่ทั้งคุณพ่อคุณแม่พระสงฆ์องค์ซี่พวกนักปราชญ์และเมธีที่เฉลียวฉลาดทั้งบัณฑิตเด้อละแม่นนักปราชญ์มุขาอาจารย์ละเพโทษให้ลันละผู้ความรู้หน่อยลำบอดีอย่าเป่าดาเป่าปล่อยเฝ้าเขียวเฝ้าเข็นขอละประกาศเตให้เป็นซ้ำคนมากมากคนมานั่งเด้อแม่นจากภาคทั้งเบาทั้งสาวทั้งเบาทั้งสาวทั้งผมสั่นผมยาวบัณฑิตผมปงอย่าเป้ากดเป่าวงว่าเตโตเปียวนั่งทั้งพุ่นก็ให้งวกให้เดียวมาทั้งพินเน่ขออภัยเด้อแม่ผู้เป็นสัตว์ท่าเพิ่นได้จ้างผมมาเป็นเงินหลายบาทได้หมอลำละกะบอมีบาทสลุนเส้นลิ้นลำกะบอท่านเป็นละกะลวดกะลาดบ่มีแววมีบาทนำเขาจากอันบ่มีบาทมีขันมีห้ามีหีแนวหมอลำขี่เล็ก็อยากได้ไข่หลายผมเนี่ยก็คิดอยากอายไข่ตู้อยู่ดอกถ้าผมบอกผิดพลาดเข้าไป หาผมไปผิดเขาเอาโพดไก่โลข้าโทษผมเนเด้อนายนักปัดใดกะไดผู้มีความรู้เลี้ยนดอกจนเต็มตู้หัวไก่คำพี่พวกนักปราชญ์และเมธีกะยะทวงยะทางไหลเด้อนายเอ่ยบอนใดเด้อบ่ได้คักเป็นบักเป็นตอนขอไว้ก่อนขออภัยไว้ก่อนดึกมาแต่ยอดไปก่อนเขาใส่กันไปก่อนเขาใส่กันเฮิม
ซอยซอย
สอยว่าจังไหนจะซ้อ
เกิดชาติหน้าให้เป็นโกบอกมี
เว้ยไปยังอ่ะ
มันจะหำหลาย
เว้ย
ยังอีกละ
สอยสอยเกิดซานาให้เป็นไก่
มาจังไหน
อยากสีไผกะจิกหัวสีหัวสีสำนีกะว่าสอย
เว้ย
ซอยน้ำแม่สนะ
เอาบัดนี้ยาวไปทางหน่อยจังหน่อยอาจารย์ไปยาว
ห้อย
ทางพุ่น
ให้ซอยน้ำเนี้ยเห็นป่ะ
สีมาเรื่องตึงตั้งทั้งพุ่นแหม
เอาจวดเลยติโอ้ที่ไปยุ่มตั้งดีซะก่อน
แม่นสีมาเรื่องตั้งตามทั้งพุ่น
เออเอามา
ซอยทาเด้อสัน
เอาสอยถาอาจารย์อุเทน
ซอยละพี่น้องฟังซอย
เออว่าไป
มาจะไหน
เท่าที่ตายไปของผัวมาเป็นแขนลูก
เออ
เอาฝ่ายมาผูก มาเด้อขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้ย
้ยจากสี่กับมาซอยเอาจวดอาจารย์เมื่อกี้เฮา
เอาเงาบ่เนี่ย
ลอยจังไรอยู่เนาะเจ้ากระไร
จากหลับงูผ้ามา
เอาซีเมเนอร์ยาวไปจัก120นี่เด้ออาจารย์เด้อเอาอาจารย์ไปหมอแค้นมาเนี่ย
เฮ็ด
เชิ
เฮ็ด
บ
เชิดชาบ่เป็นการนั่นบ่เป็นเวลา
ไปแบบวัฒนธรรมอีสาน
พบพ่อกับแอดดี้แอลหมูพัน
ป้าดติหมอแขนกระได
เอางับไปทางหน้าจะไปทางหน้า
ฮึบฮึบชะป้าดหมอแขนไหนมาเอวหวานแต่ฮึบฮึบชะหมอแขนมาแต่อำเภอชื่นชมจังหวัด
ผู้สูงก็มูล
อามาลำตัวเมียมาลำหลวงดาวฟ้าหลวงบน
มหาสารคามเจ้า
เฮ็ดเฮ็ด
ไปตั้งสายาให้เบิดละมือนี่
ชะชะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคน กับฝนตกคือเก่านี่ล่ะ
เจ้ เอาแอลดีๆมาแค่
เอายกดีๆแอลมาแค้น
เนี่ย
เมื่อแรงสิหาหมูแม่พันธุ์ให้
แอดดีเอลสลาตันเฮ็ด
เอาละฮะดีนั่นแหละนั่นนานนั่นนานจังนั่นแหละจังมาลีลาเขาลาเขาเขาขบได้เดิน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 และยินสูงเด้อละเป็นเจิดเถิดเจิดเถิดไปตันหนาแม่นดอนมิ่งต่างคนไปตอนงานสาขากะดังงานงานงาน
เฮ็ด อดเอาได้ผู้ทั้งหลัง
งานงานงาน
เฮ็ด
กะดังงานเด้อแม่นมันหอมมันหอมกินกะย่อมหมอเมาดูดอกหลวงเด้อละแม่นคัดเข่าอมขัดเข่ามาไล่วันกัดกองฝูงนั่นเด้อพ่อนั่นเด้อนั่นเด้อฝูงนั่นนาพ่อนั่นนานั่นนาฝูงมาแรงแม่นนกหองนกหองไปตอมลิ้นกินหอมดีนั่นแล้วละกะย่อมบาดซอดบาดซอดไปหอมห้วยย่ำคำย่ำคำผู้ย่ำคำอยู่หลอดน้ำเดือละแม่นตับตายตับตายไปใส่ห้วยบางดงจักนั่นแหละจักหงเหลือเอียงเหลือเอียงไปเสียงเซลบินเซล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 พองยงเงียวเด้อละแม่นกุกหองกุกหองไปเสียงกองขอไพ่ผู้หน่อยเรื่องได้เรื่องเรื่องได้เรื่องเรื่องได้ไปคมคามเทิกไป
เฮ็ด โอ้ยว่ามันขี้สร้างลำปะเวทีมันโยกแข้ง
มันได้หามี เอาหลาย เอาหลายโมลิงสิงเต้นผมเคยไปเด้อแม่นเดินเด่น
เฮ็ด เฮ็ด
เดินเล่นไปดงหล่อนไหลบอลมีลันนาผู้นันนาลันนามีลันนาพ่อนันนาลันนามีพังพรแม่นเหียดสร้างเหียดสร้างทางกึ่มป่าไหวไก่ด้านนั้นเป็นป่าไผ่นาไก่ด้านนั้นก็เป็นป่าไผ่นาอาลันยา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 นอาลันยาเด้อแม่นดงดอนดงดอนความวอนทางบ้านมาสำลานใจดีใจดีใส่ละมาเดินป่ามาบอกแค้นออกหน้าไว้มาอย่างเดิน นี่ละพี่น้องเอ้ยมือนี้เอาบุญเนาะมือนี้เนาะ เนี่ย มาแล้วมาแล้ว <laughs> เนี่ย มาแล้วบ่เนี่ยแห้งตากขากาตากปีกอาจารย์พุทธซ้อบ่เนี่ย เอาล่ะฮะดีฮะนี่พอตกบทนี้สิเบาเรื่องสามัคคีตกบทนี้สิเบาเรื่องสามัคคีมีเด้อแมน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 มีเด้อแม่ลาสติปองดองปองดองฮักกันทั้งข่ายกบเกี่ยวละกระชับสัมพันธ์กบเกี่ยวละกระชับสัมพันธ์รวมกันมันตัวดีสุดแสนรวมกันมันตัวดีสุดแสนแดนทุกแดนเอาแดนทุกแดนทองไทยแลนด์โอ้ยทั่วถิ่นแหลมทองเอารวมมารวมกันปองดองเอารวมมารวมกันปองดองวังละประคองรักกันกลมเกี่ยววังประคองไปรักกันกลมเกลียว เกลียวเอาเกลียวเอาเกลียวละกระชับสัมพันธ์รวมกันสร้างสรรค์ทุกด้านปองดองรวมใจประสานทุกโครงการนี้ก็คงเจริญคงสุขเกินละได้รวมพลัง หวังเอาไว้ชาวไทยน้องพี่หวังเอาไว้ชาวไทยน้องพี่สามัคคีฮักมันกันไว้อย่าวางทุกทางนี้ก็คงสมปองทุกทางนี้ก็คงสมปองขอไทยเราต้องป้องกันเถิดนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยขอให้ละจงรักภักดีขอให้ละจงรักภักดีจงสามัคคีมัคคีละจงฮักภักดีโอ้ยฮักกันทั่วแดน ไทยแลนด์ฮักกันดียิงไทยแลนด์ฮักกันดียิงหญิงเหลือใช้รวมกันทุกฝ่ายทรงเป็นบุญแพ้ไปทุกใครก็ชอดอกก็อสอทุกท่านมั่งภาษาฮักกันเต็มที่จงสามัคคีดีเด่นและจะเป็นคนไทยให้เต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อยจังเต็มร้อย
เอาเด้อพวกแก้มไฟลอยเอาเด้อและพวกแก้มไฟลอยมีขอต่อยและใจไอ้ว่าถอนสาวอุดรและไอ้มาขอแน่ฮักดอกแท้และฮักสาวขอนแก่นแก้มเจะเด่นสาวกาลสินฮักจดวินฮักสาวเลยพุ่นสาวกูอุ่นคนดีบ่คอยสุรินบ่ย่อยละเห็นดอกฮักหญิงชอบนุกสิงและสาวมุกดาหารชอบเที่ยวงานสาวเมืองอำนาจสาวโคราชผิวงามบ่คอยสุรินบ่ใหญ่ละเห็นน้องฮักหญิงชอบนุกสิงและสาวมุกดาหารชอบเที่ยวงานสาวเมืองอำนาจสาวโคราชผิวงามบ่คอยสุรินบ่ใหญ่ละเห็นน้องฮักหญิงชอบนุกสิงและสาวมุกดาหารชอบนุกสิงและสาวมุกดาหารสาว งงหิงอำนาจสาวโคราชผิวงามบ่คอยสุรินทร์บ่ดอยเห็นดอกหักจริง น้องพรใหญ่ไอ้ตกหลุมน้องพรใหญ่ไอ้ตกหลุมสาวชัยภูมิน้องบัวลำพูชมตรูน้องชายคนโกชมตัวน้องชายคนโกพี่ฮักน้องโบสากแก้วสุดใจ โอ้สาวสกลยังห่วงใยโอ้สาวสกลยังห่วงใยพี่ฮักดวงใจสาวนครพนมพี่ขอเชิญชมทั้ง20 จังหวัด ขันนันเดอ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 เด้อนางเดือเด้อนางเดือเด้อนางเดือและเด้อเด้อนางเดือ
ฮือ ชา ชา
ชอบตรงสิงสาวบุกดาหารชอบตรงสิงสาวบุกดาหารพักไม่หวันพี่ยังวัดซ้ำคำขยองเขาลือเขาซาสาวจังหวัดละพี่แต่ดอกฟ้าเต็มภาคอีสานหักมานาน20 จังหวัดคือแฟนอาย
ชา ฮึบ